สวัสดีครับ วันนี้ผมจะชวนพี่น้อง มาทำการเพาะกล้า ไผ่จัมโบ้เวียดนามที่ผม เพาะเมล็ดเอาไว้นะครับ ตอนนี้เขาเป็นยังไงเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ นะครับ กล้าที่เพาะไว้ แปดสิบกว่าเมล็ด เขางอกแค่สามต้นนะครับนี่ครับ ต้นที่หนึ่งต้นที่สอง แล้วก็ต้นที่สามสังเกตว่าสองต้นเป็นสีเขียวแต่ใบนี้เป็นสีขาว นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนที่เหลือเขาจะงอกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมก็จะทิ้งดูต่อไป ส่วนในต้นที่งอกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาทำการ ชำกล้านะครับ เรียนรู้ไปพร้อมกันเลยครับเพราะว่านี่คือครั้งแรกที่ ผม เพาะ เม็ด ไผ่นะครับเมล็ดไผ่เพาะกล้าจากเมล็ดนะครับซึ่งผมไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมจะต้องถอน นะครับถอนเอา ต้นกล้าผมต้องรีบเพาะเพราะเกรงว่าถ้าปล่อยให้โตเดี๋ยวรากเขาจะใหญ่ ผมจะต้องถอนกล้าออกมาก่อน นะครับ ทั้งสามสามต้นเลยที่เขางอก นะครับ เอาละ ผมขอขยับก่อน เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ เขาได้ประมาณนี้งอกมาสาม สามเมล็ดสาม สามต้นนะครับส่วนที่เหลือผมจะทิ้งดูว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไป วันนี้ส่วนที่ผมถอนออกมานี้ ผมก็ จะเอาไปชำ นะครับ เรามาเริ่มชำพร้อมกันเลยครับอันนี้เป็น ดินที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับสาม สาม สามหลุมสาม สามถุงนะครับ เป็นดินธรรมดาเราเนี่ยแหละเป็นดินหมักที่ ผมหมักไว้นะครับก่อนอื่นผมจะต้อง เจาะน้ำร่องไปก่อน นะครับ โอ้รากเขายาว อาทิตย์เดียวเองรากเขายาวมาก สัปดาห์เดียวเองนี่ครับ ต้นกล้าเขายาวมากให้ดู ให้ดูใหม่ นี่ครับ รากเขายาวมาก ดูสิครับนี่ ก็ประมาณ ประมาณหนึ่ง เกือบสองนิ้วอ่ะ รากเขายาวเกือบสองนิ้วแค่สัปดาห์เดียวนะครับ เมื่อเรา ชำ เจาะนำร่องไปแล้วนะครับผมก็จะเอา เอากล้า กล้าไผ่เนี่ยเดี๋ยวผมต้องทำรูให้ใหญ่หน่อยเพราะว่ามันมีดินรากติดอยู่ ดินติดกับรากอยู่นะครับแล้วก็ ยังเล็กอยู่ นะครับแล้วก็ชำลงไป ชำถุงลงไป นี่ครับประมาณนี้ แค่นี้เลยครับ แค่นี้เลยครับแค่นี้ก็พอแล้ว นะครับ หลุมที่สอง ต้องทำให้รูใหญ่หน่อยเพราะว่า รากเขา มันมีดินติดรากอยู่นะครับแค่นี้ นะครับแค่ย้ายกล้าจาก ถาดเพาะมามาลงถุงนะครับ ผมไม่ไม่คิดว่ารากเขาจะเดินเร็วขนาดนี้นะครับแต่แปดสิบกว่าเมล็ดงอกแค่สามต้นสามเมล็ดผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเรื่องปกติหรือว่าไม่ปกติผมก็ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ นะครับแล้วก็เราก็เรียนรู้กันด้วยกัน นี่ครับ เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับหลังจากที่ลงหลุมแล้ว ก็ได้ประมาณนี้ นะครับ จะเห็นว่าต้นนี้สีเขียว ต้นนี้สีเขียว แต่ต้นนี้ สีขาว ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ไม่ว่า จะด้วยเหตุผลคนใดเกิดอะไรขึ้น ผมก็ ยินดีที่จะเรียนรู้ไปกับเขานะครับเพราะ ผมเพาะกล้าแล้วเขางอกขึ้นมาเนี่ยแค่นี้ ผมก็ดีใจแล้ว นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามตอนต่อไปว่า ที่ผมชำลงถุงแล้วเนี่ยผลเขาจะเป็นยังไงนะครับ และส่วนที่เหลือที่เขายังไม่งอกในตอนนี้ต่อไปเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ พี่น้องได้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับ ผมรู้สึกดีมากที่พี่น้องเข้ามาให้กำลังใจและก็มีกำลังใจที่จะทำต่อนะครับ วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนไว้ผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ